สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซิลรูปแบบนี้นะจ๊ะทุกคนวันนี้มาแกะบั้มกันอย่างที่แบบฝากไปหลายคลิปมากว่าให้มารอแบบคลิปแกะบั้มญี่ปุ่นของ ENHYPEN นะครับทุกคนวันนี้มาถึงแล้วจ้าปิดที่อยู่ก่อนมองไม่เห็นหรอกบั้มญี่ปุ่นเนี่ยเขา detail แบบไม่ค่อยเยอะมากเนาะโอเคไหมรีบไปแกะกันเลยดีกว่าจ้ะไปจ้าฟุกอะ pre มาจากพี่ปานะครับฟุกจะแปะทวิตไว้ให้ก็คือให้เขากดแล้วก็ไปลงบ้านพี่ปาแล้วเขาก็ส่งตรงให้ฟุกเองให้เขาแกะโค้ดให้ด้วยแต่ว่าก็คือนกไปแล้วแอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคือจริงๆอ่ะที่ฟุกซื้อใช่ไหมที่ฟุก pre-order ไปครับเป็นเซตของ Universal ที่มันได้การ์ดใสแถม7ใบอ่ะฟุกสั่งเซตนั้นไปนี่หรออันนี้ใช่ไหม อันนี้ อ๋อแล้วก็อันนี้เป็นอันที่แบบกดแยกมาแล้วก็สั่ง solo jacket ของเจไป1อันแต่ทีนี้พอแกะโค้ดอะไรหมดแล้วใช่ไหมฟุกก็เลยเห็นว่าได้การ์ดอะไรมาบ้างฟุกก็เลยแบบรอให้พี่ปากดเมอร์ให้ด้วยฟุกก็เลยกดเมอร์มาอีกอันนี้คือที่กดจาก Mercari มาเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนแกะอะไรก่อนดีอะตื่นเต้นอะแกะเรียงไปเลยแล้วกันเนาะฟุกก็งงว่าแบบทำไมมันยังมีซีลอยู่คือเขาแบบแกะดีมากอะทุกคน แล้วเขาก็ใส่กลับไปให้เนี่ยนะ จริงไหมฟุกคิดว่าทุกคนอ่ะคนที่จะซื้อบั้มญี่ปุ่นอ่ะงงมากว่ามันมีกี่ ver แต่ละ ver เป็นอะไรบ้างฟุกขออธิบายสั้นๆก็คือบั้มญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่เหมือนบั้มเกาหลีบั้มเกาหลีมันจะมีแบบรอบนึงใช่ไหมอัลบั้มนึงสมมติมี3 ver เงี้ยแต่ละ ver มันจะต่างกันแค่สีปกรูปธีมรูปข้างในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าของบั้มญี่ปุ่นอ่ะแต่ละ ver คือเขาจะแยกไปเลยอย่างของ ENHYPEN ใช่ไหม ver ที่1มันก็จะแยกไปว่ามี CD นะกับ DVD เป็นแบบมี MV มีเบื้องหลังข้างในอะไรแบบนี้ ver ที่2ก็จะเป็นมี CD แล้วก็มี photobook ver ที่3ก็จะเป็นมี CD แล้วก็มีการ์ดอะไรแบบนี้เป็นประมาณนั้นมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบบั้มเกาหลีที่จะมีทั้งหมดมีทั้ง CD มีเบื้องหลังมี photobook มีการ์ดสุ่มมาให้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยครับทุกคนประมาณนี้มาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันแต่ฟุกก็เห็นการ์ดหมดแล้วข้างในว่ามันเป็นอะไรบ้างแต่ส่วนตัวตอนแรกที่เห็นรูปใช่ไหมชอบบั้มนี้เป็นส่วนตัวเป็นการส่วนตัวชุดนักเรียนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นบั้ม ver แรกที่ฟุกบอกให้ดูก่อน มันก็จะมีนี่มันก็จะเขียนบอกไว้ว่านี่อะโฟกัสแล้วเห็นไหมมันจะเขียนว่ามี CD แล้วก็ DVD นะอันนี้เป็น ver แรกฟุกชอบหน้าปกอันนี้มากอะ อ๋อแกะมาก็จะเป็นอันนี้เลยเป็นแผ่นสีขาวเป็นแผ่นขาว DVD เอ้ย CD อันนี้เป็น CD นะแล้วก็เปิดมานี่อันนี้เป็น DVD เขาก็จะเขียนไว้ แบบนี้จ้าแล้วโค้ดกับการ์ดคืออยู่ตรงไหนหรอจริงๆกล่องก็คือมันเป็นแบบกล่อง CD ทั่วไปอะกล่องเปล่าเลยอะแต่ว่าพี่ปาแพ็คมาดีมากไม่มีตำหนิเลยอ๋อบั้มนี้ไม่มีการ์ดฟุกลืมก็เพิ่งบอกไปอันนี้เป็นโค้ดใช้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าฟุกลงไปแล้วแล้วมันก็หมดอีเวนต์แล้วด้วยนะครับทุกคนวันที่ฟุกถ่ายเก็บไว้ดีกว่าที่ระลึกแล้วก็จะอันนี้จะเป็นเนื้อเพลงคิดถึง CD แบบนี้เหมือนกันนะคือมันก็เป็นแบบCD แบบสมัยก่อนนะเนาะโอ้ยมีรูปด้วยอ่ะเนี่ยรูปเนี้ยดีมากเลยอ่ะเพราะว่าเจใส่แว่นมันก็เป็นเนื้อเพลงมีมาประมาณนี้บั้มนี้ไม่มีการ์ดนะมีแต่ DVD แต่ส่วนตัวชอบหน้าปกเขาเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งบั้มเร็วปะบั้มญี่ปุ่นอ่ะนี่ตรงนี้เขามีนี่ให้ด้วยอ่ะเห็นหรือเปล่าเป็นตัวล็อกแบบไม่ให้มันเลื่อนเข้าไปเกินอ่ะเกินเขตอ่ะมันมีตัวล็อกแบบพอดีมาก detail ดีขออวย คลิปนี้มาอวยเนาะจะบอกว่าถ้าแบบจะสั่งกับพี่ปาอะไรเงี้ยฝากเขาหิ้วฝากเขากดมือให้ดูสถานะตรง bio ทวิตเขาเพราะเขาจะเขียนไว้บางทีเขาก็แบบทำงานเรียนหนักอะไรอย่างงี้นะคะไม่ต้องไปรบกวนเขาอ่านตรงนั้นอ่านตรง bio เขาก่อนนะอันนี้มาเป็นบั้มที่2เป็น CD บวก photobook อันนี้ก็คือเป็นแบบที่2นั่นเองก็จะเป็นแค่ CD กับ photobook ก็จะไม่มีการ์ดเหมือนกันนะครับ หน้าปกเป็นแบบนี้อันนี้ด้านหลังจ้าอันนี้กล่องมันหนากว่าเลยอะตรงนี้มันจะเป็น CD อย่างเดียวเปิดไม่ได้เป็น CD เพลงนะครับแล้วก็ photobook ก็คืออยู่ตรงนี้เลยอะ คืออยู่ตรงนี้เลยก็คือปกหนากว่า แบบแรกเมื่อกี้อันนี้ก็มีเป็นโค้ดขอแบบดูก่อน โอ้ย อ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าปก photobook กับหน้าปก CD ก็คืออันเดียวกันนะครับทุกคนแล้วก็เปิดมาก็จะเป็นเนื้อเพลงเป็นเนื้อเพลง3เพลงแบบนี้แล้วก็ photobook จ้า รูปวัวนี้น่าจะเป็นเซตเดียวเฮ้ยมันต้องมี2เซตดิมันมีเซตใส่แว่นด้วยดิมีจ้ะมีเซตใส่แว่นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์แบบละมุนละมุนเอ้ยเจนิกี้ นี่ก็จะเป็นแบบละมุนละมุนนะ เป็นแบบสวรรค์นะ หล่อไหมหล่อเนาะ สวยให้ดูอย่างรวดเร็ว อยากได้ให้ไปซื้อเอง นิกกี้ ซองฮุน โอ้ยซองฮุนน่ารักมากเลยอ่ะขอดูรูปหน่อยคือแบบมันเป็นธีมฟุ้งๆอ่ะมันก็เลยดูไม่ค่อยชัดอ่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวอร์นี้มัน ดูเจสิเห็นเจไหมโอ้ยแล้วก็โฟกัสแบบอ๋อทุกคนไม่เห็นมันขึ้นตัวโฟกัสตรงหน้าเจอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ยคือแบบอันเซตเนี้ยคือดีมากเซตเนี้ยคือดีจริงๆฟุกบอกเลยว่าเซตเนี้ยคือดีมากๆ photo น่ารักมากเจใส่แว่นคือน่ารักมาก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 แล้วทำไมมันอยู่ติดกันน่ะงงเลย shipper ปะ เป็นใครเอ่ยอ๋อเป็นนิกกี้ ซองฮุนก็หล่อแต่ว่าลุคเนี้ยคือหล่อทุกคนเลยคือแบบมันดีมากเลยอะดีมากอันเนี้ย หมดแล้วมีประมาณนี้มีแค่นี้นะครับ photobook จบแล้วเนี่ยติดไปแล้วอีกหนึ่งบั้มแต่อันนี้ดูแบบดูแข็งแรงกว่าดูแบบบั้มหนากว่าจะให้ดูจะให้เทียบกันข้างบนคือบั้มที่มี photobook อะเนี่ยหนากว่าปะหนากว่านิดนึงอ๋อเอาเวอร์นี้ก่อนละกันนี่ปกดอกไม้เป็นแบบปกทั่วไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็น CD แล้วก็มีการ์ดสุ่มอันนี้แล้วคือการ์ดสุ่มแบบเยอะมากก็คืออันเนี้ยบั้มเนี้ยก็คือสุ่ม1ใน14อะคิดดูสินะครับทุกคนนะให้ดูหน้าบั้มก่อน นี่ข้างหลัง เป็นแบบนี้เปิดออกมาเราก็จะเจอ CD เหมือนกันหมดเลยเนาะนอกจากแบบจากอัลบั้มแรกอะอัลบั้มแรกเขาจะมีเขียน CD DVD แยกไว้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือไม่มีเลยหน้าปกของเขาอันนี้ โอ้ยการ์ดอยู่นี่การ์ดอยู่นี่อันนี้ก็โค้ดทรายนี่การ์ดใบแรกที่ได้มา เจ๊กจ้า อุ้ยการ์ดแข็งจริง ฟุกอะไปดูคลิปพี่เจมาก่อนว่าแบบเขาได้แกะบั้มญี่ปุ่นแล้วการ์ดแข็งจริง เทียบกับการ์ดเก่าเนาะมันดูหนากว่า อ้าวงอเลยการ์ดญี่ปุ่นแข็งแรงกว่าอีกอะว้าวนะว้าวซ่านะ ข้างหลังเป็นงี้ทุกคน ข้างหลังเป็นสีขาว อันนี้ก็จะเป็นสมุดเนื้อเพลงนะ เล่มนี้ก็คือเป็นสมุดเนื้อเพลงเฮ้ยก็มีรูปแทรกมาด้วย แล้วก็เป็นเนื้อเพลงแบบนี้ ต่อไปอันนี้เป็นบั้มที่มีเฉพาะ Universal Music ข้างในการ์ดก็คือไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือจะเป็นสุ่มแบบสุ่มเวอร์ที่เป็นเวอร์น้ำตาลนะ อันนี้ข้างหลังเป็นงี้ ข้างหน้าเป็นงี้ เนี่ยคือชอบปกนี้มาก ข้างในเหมือนกัน เป็นแผ่นซีดีเหมือนกัน การ์ดออกมาแล้วฟูให้ทายว่าเป็นการ์ดใครเอ่ย แท้ เป็นพี่ฮีซึง การ์ดเหมือนกัน แอบมีตำหนิมาอีกแล้วอะข้างหลังเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ พี่ฮีซึงใส่แว่นก็น่ารักอยู่นะใบเนี้ย นี่หน้าปก อันนี้เป็นเนื้อเพลงเหมือนกัน ข้างในก็มีรูป น่ารักมากเลยรูปเนี้ย แต่ละบั้มก็คือแบบไม่เหมือนกันนะ รูปแบบในปกเนื้อเพลงอะรูปในนี่เนื้อเพลงอะทำไมไม่ถือแบบนี้นะ รูปแต่ละรูปไม่เหมือนกันนะ เสร็จไปอีกหนึ่งบั้มแล้วทุกคน เร็วไหม ไม่เร็วเท่าไหร่ ฟุกลำไยเองขอโทษ ต่อมา อันนี้ก่อนละกัน เรียงไปเลยเนาะ ให้ดูเทียบกันไปเลย อันนี้เป็นอันที่กดมือมา นี่อันนี้เป็นปกของ Weverse นะครับทุกคน คือแต่ละปกก็คือรูปไม่เหมือนกันเลยเด้อ เทียบกับปกสีขาว อันนี้ที่มี photobook ก็คือไม่เหมือนกันนะ แค่เป็นแบบรูปเซตเดียวกัน ข้างหลังก็คือไม่เหมือนกัน อันนี้ที่มี photobook อันนี้ของ Weverse นะครับ ข้างในแผ่นเหมือนกัน อันนี้เป็นเจจ้า นี่เป็นการ์ดเจ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ การ์ดเจจ้า ข้างในก็น่าจะเหมือนกัน เฮ้ย แต่รูปอันนี้ก็ไม่เหมือนเด้อน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย แล้วก็ขอแกะอีกอันเลยแล้วกัน แปลว่าเนี้ยน่าจะเป็นซองฮุน เป็นการ์ดซองฮุน อู้ นี่ ตรงมุมเหมือนมีตำหนิทุกใบเลยอ่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกัน น่าจะเพราะน้องอยู่ในกล่องอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการ์ดซองฮุน เวอร์วีเวิร์ด นี่เป็นงี้นะครับ การ์ดญี่ปุ่นดีมากแต่ว่าขออวยเลย ขออวยว่าดีมาก ต่อไปเป็นบั้มเดี่ยว อู้อะไรขนาดนั้น โอ้ยอันนี้มันเป็นบั้มกดมือ เห็นเลยว่ากดอะไรมาบ้าง อุ้ยอันนี้คือแบบพี่ปาเขายังแบบใส่ซีลใส่อะไรมาให้เหมือนเดิมเลยอะทุกคน เจ๊ อันนี้เป็นปกเดี่ยว ปกเดี่ยวคือเขาจะเรียงใช่ไหม7คนก็เรียงแบบเป็นตัวอักษรชื่อวงนั่นแหละ ข้างหลังเป็นนี้จ้า สั่งมาแต่ของเจ2ปกเลย เอ้ย2บั้มเลย ถอดออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยข้างในสวยมาก พอแบบถอดออกมาแล้วอ่ะ คืออยากได้ปกเดี่ยวแบบนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้ ข้างในเหมือนกัน การ์ดปกเดี่ยวอ่ะจะบอกว่าการ์ดปกเดี่ยวเกินต้านมากเกินแบบเกินต้านไปมากๆอ๋ออันนี้ที่เขาแบบให้เปลี่ยนรูปได้ก็คือใบแรกที่มันซ้อนมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันคนละรูปกันเลยอ่ะอุ้ยมันได้เหมือนได้3ปกอ่ะสามารถเปลี่ยนเองได้นะก็คือมีอันนี้ใช่ไหมแล้วก็กลับด้านมาเป็นอันนี้ได้อ๋อเนี้ยรูปเนี้ยดีมากแล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็มีโค้ดซ้ายด้วยโอ้ยข้างในก็มีรูปอีกอันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงสมุดเนื้อเพลงมีรูปอีกรูปดีมากโอ้ my god รูปดีมากรูปเซตเนี้ยดีมากแล้วใบที่ได้จากแบบบั้มที่กดซื้อด้วยตัวเองก็คือใบนี้นะครับทุกคนใบนี้น่ารักปะใบนี้น่ารักเนาะใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะใบนี้น่ารักมากน่ารักมากบั้มปกเดี่ยวอ่ะคือการ์ดดีมากนี่ก็คือมีหลายรูปให้เราได้แบบเลือกเปลี่ยนฟังก์ชันนู่นนี่นั่นนี่เราก็จะได้ปกเดี่ยวบั้มที่เป็นแบบนี้เป็นรูปเจแบบนี้ลองใส่ดิมันจะเห็นหน้าน้องไหมเห็นอุ้ยเห็นเหมือนเขาออกแบบมาให้มันแบบเห็นผ่านแบบสาย ลายตัวหนังสืออะต่อไปอันนี้การ์ดอยู่ข้างหน้าเลยอุ้ยเขาแปะซีลแปะอะไรมาให้ด้วยอะไม่ต้องแกะข้างในแล้วกันเนาะก็คือเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็การ์ดใบนี้คือตอนแรกกะจะไม่เอาแต่คือแบบมันก็ดีเหมือนกันอะทุกคนก็เลยแบบกดมาพร้อมบั้มเลยกดมือมา คือดีมากมีแต่เจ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  นี่พอเราเปลี่ยนหน้าปกมันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับทุกคนเราก็จะได้ปกเดี่ยวแบบ2แบบแบบนี้ไปต่อยังไม่หมดเอานี้ก่อนละกันอ๋อแบบใส่นี่มาด้วยอ่ะโอ้ยอะไรขนาดนี้หลายชั้นมากนี่ไงอันนี้ไงอันนี้ไงอันนี้น่ารักมากจะบอกว่าอันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมากอันนี้คือแบบต้องมีเท่านั้นการ์ดหนาจริงนะเนี่ยการ์ดคือแบบหนามาก texture 2ใบที่มาคู่กันอันนี้คือการ์ดในบั้มหน้าปกดอกไม้อะที่มีการ์ด14แบบเมมละ2แบบแกะอีกยังไม่หมดส่วนอันนี้มีซองฮุนมาด้วยนะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นบั้มไหนน่าจะเป็นบั้มน่าจะเป็นปกดอกไม้เหมือนกันมั้งอันนี้ฟุงไม่แน่ใจนะของซองฮุนอะแต่ว่าอันนี้ก็คืออะไรคือซื้อซ้ำเพราะว่าไปเจอราคาดีกว่าก็เลยซื้อซ้ำนะครับก็คือเหมือนปกดอกไม้2อันที่ชูไปอันนี้คือมี2เซตความปังของคนเราอะแล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์มั้งน่าจะแบบเป็นสติกเกอร์ช็อปแถมมา ประมาณนี้ยังไม่หมดเหลือการ์ดแถมนี่การ์ดแถมยังไม่ได้แกะเลยการ์ดแถมของ Universal Music ที่ซื้อ1เซตของเขาใช่ไหม4บั้มเราก็จะได้การ์ดแถมมา1เซตนะครับทุกคนโอ้ยเป็นการ์ดใสที่โอ้ยดีอีกแล้วอ่ะตายแล้วดีมากเลยอ่ะอันนี้การ์ดดีมากเป็นการ์ดใสที่แบบรองขาวมาด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ได้ใสมากครับทุกคนดีมากการ์ดแบบโอ้ my god มาเรียงกันไปเลย จะเป็นจองวอน เป็นพี่ฮีซึง โอ้ยการ์ดดีอ่ะเจ โอ้ยอยากบอกว่าการ์ดดีมากเลยอ่ะการ์ดดีจริงๆการ์ดดีมากๆการ์ดแบบดีมากอ่ะการ์ดใสดีมากเพราะมันรองขาวแล้วคือมันหนามากแล้วมันไม่ได้เป็นการ์ดใสที่แบบมองทะลุอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนนี่เป็นเจค ซองฮุน ซอนนู แล้วก็นิกกี้แบบนี้จ้า แล้วคือแบบข้างๆแบบเก็บ detail ดีมากอะไรเงี้ย ไม่มีแบบไม่มีเศษไม่มีฝุ่นอะไรออกมาเลย แล้วคือการ์ดแบบเรียบเนียนมากไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยอะคือการ์ดแบบดีมากทุกคน พอเก็บแค่ main พอเก็บแค่ main พอเก็บแค่ main พอ และฟุกก็ยังไม่หมดจากทุกคนคลิปนี้ฟุกลำไยบอกแล้วอย่างที่บอกไปว่าฟุกลำไยเอง เพราะว่าฟุกสั่ง standee มาด้วยทุกคน นี่สั่ง standee มากับน้องนิกนะครับทุกคนฟุกจะแปะทวิตน้องไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคน คือมาเร็วเหมือนกันมาเร็วมาก มาถึงก่อนบั้มอีกอะสั่งของจองวอนกับเจมาจ้า เจจองวอนตลอดไปเป็น shipper อะจะบอกว่า standee แบบดีมากคือเขาให้มาทั้งแผ่นแบบนี้ฟุกให้ดูข้างหลังก่อนนี่ฟุกแกะ seal แล้วนี่คือข้างหน้าคือดีมากคือมันสามารถเก็บแบบนี้ได้เลยอ่ะเนี่ยอันพอๆกับซีดีเลยอ่ะแอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าจะมาแกะรีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้ตรงนี้แพงที่แผ่นนี่แหละเพราะต้องตัดอะคริลิกทั้งแผ่นแล้วก็ให้เรามาด้วยเสียดายอ่ะคือเขาทำมาดีจริงๆทุกคนคือเป็นคน love แพ็กเกจอ่ะเข้าใจไหม love แพ็กเกจมากอ่ะคือเขาทำมาเขาตั้งใจทำยันแพ็กเกจไงเข้าใจไหมนี่เราก็เอาน้องมาเสียบตรงนี้แน่นหนามากทำมาพอดีแบบพอดีนี่ได้แล้วเจ นี่เจหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวประกอบจองวอนให้อยู่คู่กัน นี่แกะออกมาแล้วนะครับทุกคน น่ารักมากตัวปุ๊กปิ๊กมากพอใส่เสื้อ oversize ตัวใหญ่ๆยาวๆฐานเหมือนกันฐานเนี่ยน่าจะแลกกันใส่ได้นะแต่ว่าดูดิเห็นปะสองร่องอ่ะสองร่องไซส์มันไม่เท่ากันนะครับไม่สามารถสลับชื่อกับตัวน้องอ่ะสลับกันไม่ได้นะแต่ว่าสลับฐานได้เป็นแบบเอาชื่อจองวอนไปใส่ในเจเอาชื่อเจมาใส่ตรงจองวอนก็ได้อะไรก็ได้ นี่ได้แล้วจองวอนอีกหนึ่งคนนี่พอเขาอยู่คู่กันเขาจะเป็นแบบนี้จำลองภาพให้นี่จ้ะเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนน่ารักมากน่ารักมากเลยน่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักอ่ะทุกคนเสร็จแล้วจบแล้วจบสักทีนะครับขอโทษคลิปนี้คือยาวแล้วตอนแรกบอกว่าอะไรไม่ยาวแต่คนที่เข้ามาดูก็คือรู้แล้วว่ายาววันนี้มากันแค่นี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ฟุกด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวไปถ่ายรวมให้ดูแล้วกันว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับว่าเสียหายอะไรกันไปบ้างเนี่ยอันนี้ก็คือถ่ายรวมเพราะว่าการ์ดแบบเยอะไปหมดเลยการ์ดเยอะมากสะใจมากแต่คือจะบอกว่าการ์ดใสที่เป็นการ์ดแถมดีจริงการ์ดบั้มก็ดีจริงการ์ดบั้มคือแข็งแรงมากแต่ว่าข้างหลังอาจจะไม่สวยอะไรเท่าไหร่แต่คือมีความแบบแข็งแรงมากกระดาษดีมากแล้วก็อันนี้คือดีมากเดี๋ยวไปถ่ายรวมกันให้ดูตอนหลังเนาะโอเคไหมครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนไว้แบบเดี๋ยวมา react นู่นนี่นั่นหรือว่าถ้ามีอะไรมาให้แกะอีกก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย ไปสักที